กราบสบายดีจ้าพี่น้องบ่ได้เห็นกันหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีมื้อสุผู้สุคนนะจ้า แล้วเรื่องกับบ่ได้เฮ็ดคลิปลงหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องบ่สบายพี่น้อง แพ้ท้องนี่แหละเมื่อวานนี้ดาวเรื่องก็ล้มพี่น้องหัวน่ะโปบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ว่านนี่นะอันนี้มันลงแน่ค่ะมันยังเป็นหอยซ้ำๆอยู่พี่น้อง โปมืด และขาก็เจ็บอีกพี่น้องเอ้ย ขาก็เจ็บแล้วก็เป็นห้อยซ้ำเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เพราะว่าเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นวินเมื่อวานนี่แล้วก็ล้มพี่น้อง มื้อนี้กา บ่าวไก่เพิ่นสิบ่อยู่แล้วพี่น้อง บ่าวไก่เพิ่นจะเมื่อบ้านนาโมงพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นอัน เพิ่นก็สิเมื่อเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดาวเรืองกับลูกนะบ่ได้เมื่อนำก็แปลกได้พี่น้องเนาะ จากเมื่อผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบ่ให้ลูกกับเมียนะเมื่อนำพี่น้อง สงสัยเพิ่นยังเมื่ออยู่เลยไปจักพี่น้องเอ้ย ไอ้แบงสิเมื่อบ้านน้ำพ่ออยู่บ่ อ้วน สบายดีปะลุงในโลกบ่ได้
สบายดีป่ะ
ปงก่อนโทรศัพท์น่ะ
สบายดีป่ะลูก
เป็นอะไร ฮะ สิเมื่อบ้านน้ำพ่ออยู่ เป็นหยัง พอสิเมื่อเลยบ่น่ะ อ่าพอไก่สิเมื่อเลยได้คันเจ้าบ่เมื่อน้ำเล่าน่ะ
เอาหมอจะจับก่อนสิ
ให้พ่อเมื่อเลยบ่
บอก
เป็นหยัง
อยากให้พ่อมือ
เอาเจ้าคือบ่เมื่อน้ำเล่าซะ
เขาบอกขององบอกเออวันเสาร์มาเด้อแล้วองก็บอกเออ
อ้าว เอามือมือนี่วันเสาร์ซะบ่มือนี่วันศุกร์
วันศุกร์เลยก็บอกเออวันเสาร์
อ้าวไผเว้าสิมา
มื้อนี้องสิมา
อืมอ๋อสิมาบ่สิมานอนตอนแลงแล้วเจ้าก็เลยบ่อยากเมื่อน้ำพ่อ อ้าให้พ่อเมื่อผู้เดียวบ่แพงพ่อละสสมีหืนเราเห็นอะไรวะนี่ สมีหืนเราเห็นอะไรเฮ็ดให้แม่เบิ่งเนาะ สมีเราหืนพ่อมีผู้สาวน่ะ เราเห็นอะไร ป้า เราเห็นแล้วนี่ ญาติเลยบ่พ่อก็ญาติเลยบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้อยู่เฮือนน่ะมีงานกินเลี้ยงกันพี่น้องเด้อเรื่องน่ะอยู่ห้าน แล้วสมีน่ะเพิ่นหึงพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นนั้นไปเว้ากับผู้หญิงพี่น้องถามกันภาษาหมู่เพื่อนนี่แหละพี่น้องเพิ่นน่ะใจหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นละทั้งตาเซ็งทั้งบิดคอใส่พ่อเพิ่นว่านี่สิว่าบ่เขาเจ้าหัวขวัญเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่เฮาก็ไปซื้อแนวกินอยู่พี่น้อง สิมากินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็ บ่าวไก่เพิ่นก็สิได้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย สิได้ลากันอีก โอ้ตำหมอกตำมั่วป้าลูกสาวขอยก็สิกินตำมั่วบ่น่ะ
ลูกสาวข่อยตะหมวน
ของลูกสาวป้าพ่อกับแพงลูกสาวได้ซื้อตำมั่วลูกสาวให้แม่กินน้ำในเด้อตำมั่วน่ะ ป้าหนาคือเคี้ยวแท้นะ
เอาลูก แต่งพอลูกกินเหรียญไหม
อ่ะป้าปั้นปั้นข้าวแบ่งให้ลูกอันมิมิย่างนะลูกอ่ะ
มีกินพอมีกินตะหมวนพอ
อ่ะแบ่งอันแบ่งให้อ้วนให้เราไปกินอยู่ในต่างหาก
ได้ค้าใกล้ขอให้ต่อมา เออก็ได้
ก็ได้
ขอค้านี่ให้เจ้า
สมีสไปนี่ปะลุงแล้วลูก
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
สมีเห็ดอะไรวะนี่ใช่พ่อนะ เห็ดตาเขียวหรือบ่ลูกบ่อ่า
ตัวอย่างนี่สมีอยู่
สมีแล้วหายเราหึงพอแล้วเนาะ
เอาหนึ่ง แม่จะเบิ่งขาไก่ไหม
ป้าขาควายเลยนะ
ขาหาพัน
สองขาหาพัน
บ่คาละหาพัน
ฮะ
ป้าคือมาแพงเนี่ยนะ
สองขาสิบ
อยู่บ้านเจ้าขาสามเนาะ
มีกระทุ้งมาให้ลูกให้น้องดีกว่ามันเปียก
ของเหรอ
ทุ้งอันนี้ขาไก่นะที่ใส่เขาให้น้อง
มาแบ่งกันเนาะ
มึงขาไก่ครับ
เอาตัวนี้เอาดึงเอา
ฮะ
ได้ยังเนาะ
จับเอาขาไก่นะ ลูกเอา
อ๋อบ่อยากให้มันเปื้อนเอาใส่นี่
มันเปียกลูกไป
เอาหยดได้
มาอยู่แบ่งไหม
ปล่อยเอ็ม
แบ่งกันพี่น้อง ตำมั่วพี่น้อง มา แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลานิ่น สมีเพิ่นกินขาไก่พี่น้อง จะขึ้นใส่พอในลูกว่านี่ เห็นให้ปลาลุงเมืองเนาะ อืม
ว่านี่
ปลาลุงกับสีย่านะ
ไก่แป้งพี่น้องไปกิน ดื่มน้ำมันน้ำเอื้อยน้ำนอกเนาะ น้ำน้องเคยน้องสาวน้องเรื่องอะไรนะพี่น้อง สมีเออเล่าแบบน้องน้องสาวเราเรื่องแบบมีหมูมาน้ำพี่น้องว่า
อืมหกสิบแห้งแล้ว
หมูหมูหมูน้องสาวของเราเรื่องมาน้ำก็รู้จักกันหรือมาเว่ากันพี่น้องเว่ากันว่ามืองานดองเขางานแต่งเขาเนี่ยมันม่วนเขาเรียกว่านี่ อันนี้เรามือนี่
อืม
มือนั่นนะเขาเรียกว่า แต่ว่าเอาหัวม่วนกันนั่นนี่
อืม
สมีน้ำตาเซ็งเลยพี่น้อง
ตาเขียวหลึมเลยยับไม้พ่อนั่งนะ
เออ เอาไปอีก อ้วนเอาเลยลูกน้ำนะ
สิกินข้าวในลูกสิเจ็บท้องนะฮะ
เอาเลย โอ้ รายละเอียดเนาะ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง ไว้ลงคลิปลายมือแล้วพี่น้องเอ้ย เราเรื่องอัน แผลท้องไงพี่น้อง ก็เลยเป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ย
กินยังลงไปกับบ่ยังพี่น้อง เมื่อยแล้วขนาดนั้น
อยากกินหอยแล้ว
เบาไก่กับซิเมื่อบ้านเลยพี่น้อง ซิเมื่ออยู่เลยบัดนี้
ห่างกันสักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง เมื่อสิเมื่อแบบ
เบาไก่สิเมื่อบ้านพี่น้องลูกๆนะบ่ได้เมื่อน้ำ เพราะว่าเพิ่นสิเมื่อห่างกันสักพักพี่น้อง เธอยังสิดีขึ้นบ่เอ้ย
ที่มาจอดอีเมลเนาะ มาจากที่อยู่ ผู้นั้นจะพักหนึ่ง
สรุปกับมาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย มันมาจอบแม่แล้วก็มาอยู่พุ่นเลย พอมาอยู่พุ่นสักพักหนึ่งพอเฮามาอยู่พุ่นเลย มาแล้วเราเก็บเครื่องสองคนแล้วจะมีอะไร
ฟังโต๊ะลูก
เรามาไปแล้ว
อันนั้น หมูหมูซะแมวต้นหลัก เราเราตกใจจะมีตาซิ่งเลย
เราที่สะ
ตาซิ่งใส่ข่อยบอกบอกกับตาซิ่งใส่พ่อข่อยมันนะ
บอก มัน หันไปร้านยังจะพอขอบอกคนนะ
ท่านบอกไอ้ลมบูชาข้างนอกนี่เจ้าสิบตีพ่อมันบอก ฮะ
ดีแล้วเดี๋ยว
มาหรอก ว่า ตี <laughs> ตายลูกเอ้ย
ปตาเชียงจะพอขอบอกคนนะ ไม่ย่านได้อีน่าอย่างนั้น
ไป
มันห่วงพอ
ถ้าตีตีพ่อกัน
เจ้ามันได้
ดึงพ่อมาตีข้างนอกเดี๋ยวจะไปตีกลางวงได้ลูก อายอะ
มือหนาบ่เห็ดได้อลูกเด้อ มือหนาบ่เห็ดใส่ไผเด้อใจอยู่แม่ว่านะ
อืม
ไม่เป็นผู้สาวหรอกพ่อจะไม่มีใช่ผู้สาว
นี่แหละมันติ๊กตอกนะ กดใจบักลาย
<laughs>
แม่ มือหนาบ่ต้องไปตาเส้นใส่ไผอายคนเด้อลูกเด้อเขาจะโอ้ยอีหน่อยบ่จักความเด้อลูกเด้อเฮ็ดเด้อ
อืม
อายเขาเด้อลูก เขาสิเว้าใส่เขามาเขาก็บ่อยากม่วนเด้อลูกเด้อ
พ่อมีแล้วผู้สาวนะ พ่อหักครอบครัว พ่อหักลูกหักเมีย
ลูกก็ตาเขียวเลย น้องก็ยังอยู่ในท้องอยู่พ่อก็สิไปกล้าเฮ็ดซะบ่
อืม มันพอเห็นพอก็เป็นคนแล้ว
อืม
มีแต่หมู่หมดลูกเอ้ยบ่มีอันนั้นผู้สาวดอกผู้สาวไผสิบ่กล้าล้มต่อหน้าเจ้าลูกเราก็ไปล้มอยู่บนอื่นแหละเนาะ
อืม
อาหารอย่างอื่น เจ้าบ่จื้อแล้วบ่แม่สตาร์นะผู้เรามาส่งอัน ขนมส่งอวยเฮานะ
อืม
อืมเขาเปิดทางหนา
อืม
ส่งขนมส่งอัวส่งมัน
เฮามาขายอันข้าวจี้เฮานะเจ้าบ่จื้อแล้วซะบ่
อืม
ว่าในใดว่าในใด ตาตาเส้นจะข่อยบอกด้วย
อืมโอ้ย มึงจ้าลูกเจ้าเจ้า ไอ้ข่อยบ่อืมขอตาทิ้งเลยพอข่อย
อะไรตาเส้นจะพอข่อยบอก
ไอ้แม่เอ้ย มันแพงพอได้เนี่ย
เพิ่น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 อยากหามก่อนได้ว่าอย่าเฮ็ดหาเพิ่นอยากเตือน
ตอนแรกครับ เพาะ เพาะมาเงินเนี้ยสองสามบาทถูกได้พอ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 วันไปข้างข้าวว่านะ พอยังโมปากนะ
อืม
ที่ยังให้นะมันพอปากนั่งแหน่กับป้านี่นะ
อืมอืม ที่ว่าค่าลงผู้เช้านะ
อืม
แต่หัวสมีนะลูกเนาะ มันหนาบ่เฮ็ดเด้อลูกเด้ออายคนเด้อ เพิ่นให้กะให้พ่อเขาไปนั่งจังบ้านน้ำเล่ามาชิมจะฮู้พ่อก็ได้ น้องไปตาซิมให้เขาด้วยเด้อ
มันกับเกียร์พอมากฝากพอนี่
เจ้าสิบ่ เดี๋ยวเขาบ่แพงได้ลูกเด้อ
ไปเนาะ แต่เจ้าเห็นอันถืออยู่หรอ เจ้าหักเขาหักพอหักแม่ เรื่องไอ้พอ น้องใจแม่ถืออยู่แต่เจ้าเห็นตอนหนาเขาหนึ่งบ่ถือ
ต้องไปเฮ็ดรับหลัง
อืม คือว่าเจ้าน่ะสุดยอดแล้ว
ก็เว้าแต่แม่คือกันแต่บ่ต้องไปเว้าต่อหน้าเขาต่อหน้าผู้อื่น เออ แล้วเขาคือเบิ่งแม่บ่ดีเนาะว่าแม่เลี้ยงลูกบ่ดี
พ่อกับแม่แพงลูกเบิดทุกคนเลยนะ แพงทำกันเบิด
ว่าแม่ เขาลูกบ่ดีว่าแต่แม่ เบาไก่ก็สิเมื่อบ้านป้าเฮาเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยสิเก็บเครื่องได้เนาะบ้านเนี่ย เพิ่นสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเนี่ยที่ลูกเจ็บท้องไหมล่ะ
เออพี่น้องว่านี่ กินของยังเนาะพี่น้องกินเดิมของยัง บ่ได้แม่นจู่ๆสิมาตั้งจัดกินเลยพี่น้องเออ มีงานครับมันใบ เพิ่นใบหยังวะ ใบปริญญาหรือใบบัณฑิตบ่
บ่เป็นหยัง
ใบ ปริญญาพี่น้องเนาะ
เอ้ว
น้องเคยเนาะ น้องเคยเราหัน เราเรียนจบอ่าจักสันยังบ่พูดออกพี่น้องแต่เราเป็นนั่น พนักงานเนาะ
เฮาหาบ่ได้
เป็นตำรวจพี่น้องเราแหละ
เฮาหาบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
อืมเราเรียนจบพี่น้อง เราเรียนจบชั้นตำรวจชั้นหนึ่งแหละ ก็บ่รู้ชั้นใดเนาะไกลกับ คนแบบบ่ฮู้เรื่องกัน การเมืองอะไรนะการเรื่องโจรเรื่อง <laughs> ฮู้อยู่
เรื่องปุ่นนี่คือบ่
เออ เรื่องคุณเรื่องจี้นี่ฮู้อยู่ แต่ชั้นตำแหน่งของตำรวจทหารเนี่ยบ่ฮู้พี่น้อง
เฮาก็บ่ได้ถ่ายลงพี่น้องเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสิบ่สมควรเนาะ
อืม อาจจะเป็นพนักงานบัดนี้เฮาบัดกินดื่มกันมันสิบ่สุภาพอะนะพี่น้อง
มันจะนั่นเป็นนี่เนาะมันสิ
อืม
เราบ่อยากถ่ายพี่น้อง เพราะเรื่องจึงบ่ได้ถ่ายในครอบครัวพี่น้องมันยาก
นั่งกินนั่งกินในเฮือนแหละว่านี่พี่น้อง
แบบว่า เพิ่นอยากเว้าหยังก็เว้าหั้นนะเพิ่นก็
อืม
ย้านอัน ผิดอันนั้นอันนี้เนาะเราก็บ่อยากถ่ายพี่น้อง
อืม
เพราะว่าสไลด์เห็นกะ ท่านผู้ชมก็มักเบิ่งแต่บ้านน้ำโมงเนี่ยเขาสิถ่ายแต่บ้านน้ำโมงนี่เพิ่น เป็นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องกับหมู่สิถ่ายยังอยู่นี่วะ หนึ่งกะโตกับบ่มีเวลาแน่พี่น้องเอ้ย เนาะ บ่มีเวลาแน่
ทางคนร้ายเขาก็จะบ่ค่อยถ่ายดอกอันพนักงานนี่นะ ตำรวจทหารแพทย์หมอนี่
อืม
แบบ แบบ มันแบบอิหยังเฮาบ่ฮู้เรื่องแบบกฎหมายเขาเจ้านะ
อืม
กฎของเขาเจ้านะ
อย่ามันผิดเนาะ
อืม
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อจ้าบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่เดิมเลยพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง
เราเรื่องยัง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง